รีวิวจัดโต๊ะคอมง่ายๆ สไตล์ NextStepGO เทปที่หนึ่งเป็นยังไง
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get.
คลิปนี้จะเห็นเลยว่าอันนี้คือห้องทำงานของ NextStepGO นะครับเนี่ยมันจะรกประมาณนี้ลองดูคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะมาจัดโต๊ะเอาแค่ตรงโต๊ะเนี่ยมันจะเรียบร้อยแค่ตรงโต๊ะกฎของการจัดโต๊ะคอมก็คืออย่าถ่ายให้เห็นใต้โต๊ะ นี่ โอเคขออนุญาตเคลียร์เก้าอี้ก่อน เริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับง่ายๆผมเนี่ยเจอจอตามพื้นก็ใช้จออย่างนี้เลยอ่าตัวนี้เป็นจอของ เอ โอ ซี Aegon เป็นจอ วี เอ นะครับจอ วี เอ Hertz จะสูงเหมาะกับการเล่นเกมแต่สีมันจะซีดนิดนึงนี่จอตัวนี้ตัวนี้ที่ Next Step เราก็มีขายนะฮะไม่ได้ขายของบอกเฉยๆอ่า แต่ละตั้งอะไรต่อไอไอจอนี่นี่นี่ดีกว่านี่ อุปกรณ์หาง่ายครับ หาตามห้องเนี่ยเยอะแยะ ตั้งตัวนี้สำหรับบางคนบอกว่าดูหุ้นดูอะไรเงี้ยเล่นจอเดียวไม่พอเดี๋ยวนี้มันต้องสองจอแล้วความพิเศษของจอนี้ก็คือเราหมุนเป็นแนวตั้งได้ด้วย เพื่อคน stream เนี่ยอ่านแชทได้สบายๆอ่านแชทฝั่งนี้ เล่นเกมฝั่งนี้ หรือว่าสายโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดนี่ยาวๆดูได้เลยหรือจะเทรดหุ้นก็ดูได้เยอะต่อไปผมเลือกเป็นเคสตัวเล็กนะครับนี่ เคสเล็กๆนี้เดี๋ยวจะมาบอกสเปคอีกทีหนึ่ง คีย์บอร์ด เป็นไงของนี่หาได้ตามเนี่ยเยอะแยะไปหมด คีย์บอร์ดนี้เป็นคีย์บอร์ด Motospeed นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Blue Switch ด้วยนี่คือกดแล้วเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกดให้ฟัง Mechanical เนี่ยระบบมันก็คือไม่ได้ประหยัดต้นทุนครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องต้นทุนคือทำงานออกมาให้ดีเนียบทุกปุ่มเนี่ยมีการแบบ mechanic ของมันถอดได้หมด แค่ดึง นี่ก็มีเกือบครบแล้วนะขาดเมาส์เมาส์ผมใช้เป็นอันนี้มันวางคู่กัน เมาส์ซาม่า มีปุ่ม macro หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามีปุ่ม macro ห้าปุ่มนี่คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์ซาม่าปั๊บ ขออนุญาตจัดสายแป๊บหนึ่งนะครับ เสียบยังไงวะ อันนี้เป็นปลั๊กสามตาผมติดกาวสองหน้าไว้แล้วนะเพื่อให้มันแบบว่าสายมันไม่รก เสียบเข้าไป เคสตัวนี้ใส่ได้สองจอนะครับเป็นสาย DisplayPort อันนึง เสียบเข้าไป แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อีกสายหนึ่ง เปิดแล้วครับเรียบร้อยนี่ก็คือเราจะทำงานได้แบบสบายๆเลยเคสตัวนี้เป็นเคสตัวเล็กยี่ห้อซาม่านะครับผมว่ามันเล็กกระทัดรัดแล้วพอมันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันไม่กินที่เลยปกติแล้วเนี่ยโต๊ะคอมเจอเคสใหญ่ๆไปเนี่ยมันก็จะเต็มโต๊ะแล้วแต่นี่พอได้เคสตัวเล็กมันก็สบายขออนุญาตขายของเลยแล้วกันสเปคเป็นยังไงบ้างเราเริ่มจาก เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย จี มีตัวลงท้ายตัว G แปลว่ามันมีการ์ดจอแล้ว อย่างที่ผมบอกคือเคสตัวเนี้ยชุดเนี้ยสามารถเล่นเกมได้ โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอ แปด core สิบหก thread เล่นเกมได้แล้ว ไป นี่เมนบอร์ด ASUS TUF Gaming รุ่น บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม Plus เป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ขนาดเล็กจะใส่เคสนี้ได้ ดีไซน์ของมันเรียบหรู เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ส่วน เอส เอส ดี ไม่ต้องพูดเยอะ เราก็ใช้กันประจำอยู่แล้ว เอส เอส ดี ของ เอช พี นะครับ รุ่น อี เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เป็น เอ็ม ทู แล้ว นี่ เอส เอส ดี เอ็ม ทู เพิ่ม speed ให้มัน แรมใช้เป็นตัวนี้นะครับ Predator Apollo อาร์ จี บี แรม สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิก แปด กิก สองตัว อันนี้ขาดไม่ได้จุดเด่นเลย Power Supply Sama ก็คือตัวนี้เป็นตัวเล็ก Small Form Factor ไซส์เล็ก กำลังจ่ายไฟอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เออ แปดสิบ Plus Gold สามารถถอดสายได้ทุกเส้น ผมว่าคุ้ม แบบว่าสำหรับสายที่แบบชอบความเรียบหรูนะดูแพงดูแบบว่าไม่ต้องรกไม่ต้องซิ่งมากไม่ต้องใหญ่ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ประมาณนี้โต๊ะคอมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของเก็บสายนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูโต๊ะภาพเต็มภาพรวมกันครับ เสร็จแล้วครับ โต๊ะคอมง่ายๆ สไตล์ NextStepGO มันก็คือง่ายจริงๆ เรียบๆ สีขาว สีดำ โต๊ะนี่เรียบๆ มีพื้นที่ให้ทำงานสำหรับใครจะดูหุ้นก็ได้ ตัดต่องานวิดีโอก็ได้ ทำกราฟิกได้ เล่นเกมได้ stream อ่านแชทได้อ่ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามกัน หรือใครอยากดูจัดโต๊ะคอมแบบไหน คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดโต๊ะคอมให้ดูกันเออสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ นี่โต๊ะสบายมาก เดี๋ยวไปนั่งทำงานชิวๆ